สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเราจะมาเรียนวิทยาศาสตร์ในเรื่องของตัวกลางของแสง เมื่อคราวที่แล้วนะคะ เราได้เรียนในเรื่องของแรงโน้มถ่วงของโลกไปแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวกลางของแสง บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าตัวกลางของแสงคืออะไรนะคะ ตัวกลางของแสงเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตัวกลางของแสงเนี่ยเป็นยังไงค่ะอ่ะ มาดูกันเลยนะคะ อันแรกเลยนะคะ มีคำถามก่อนที่จะเข้าไปสู่บทเรียนนะคะครูถามว่า ทราบหรือไม่นะคะนักเรียนทราบหรือไม่ว่าเวลาที่เรามองสินค้าผ่านร้านสะดวกซื้อหรือว่าร้านค้าเนี่ยเราสามารถมองเห็นได้ทั้งๆที่ ของเหล่านั้นเนี่ยมันอยู่ หลังกระจกที่เรามองเห็นนะคะเราสามารถมองเห็นได้ หรือวัตถุบางชนิดเราก็ไม่สามารถมองเห็นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทำไมเราถึงมองเห็นและทำไมบางอันเราถึงมองไม่เห็น สิ่งของเหล่านี้มันขึ้นอยู่กับตัวกลางนะคะ สิ่งที่เราจะสามารถมองเห็นได้มันขึ้นอยู่กับตัวกลางของแสงนะคะ ตัวกลางของแสงมีทั้งหมดสามตัวด้วยกันนะคะ ก็คือตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งแสง แล้วก็ตัวกลาง วัตถุทึบแสงนะคะอ่ะวัตถุทึบแสง ตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งแสงคืออะไร เดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของตัวกลางนะคะ เราต้องมารู้จักกับการมองเห็นก่อนว่าทำไมดวงตาเราถึงมองเห็นได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะมาดูอันแรกเลยการมองเห็นวัตถุนะคะ การมองเห็นวัตถุเนี่ยมันเกิดจาก ที่แสงเนี่ยตกกระทบไปสิ่งต่างๆ แล้วสะท้อนเข้ามาสู่ตาเรา โดยเวลาที่มันสะท้อนเนี่ยมันจะสะท้อนผ่านเลนตาของเรานะคะ เลนตาของเราจะอยู่บริเวณนี้นะคะ บริเวณส่วนหน้านี่เลยนะคะ เลนตาพอมันผ่านเข้าเลนตามาเนี่ยมันก็เข้ามาในลูกตาเราถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้เกิดภาพบนเรตินา ซึ่งเรตินาเนี่ยจะอยู่ด้านหลังสุดเลยนะคะ บริเวณนี้นะคะ เรตินาเนี่ยพอมันอยู่ด้านหลังของลูกตานะคะ แล้วก็ส่งข้อมูลผ่านเส้นประสาทนะคะ เส้นประสาทจะอยู่ตรงนี้เขาเรียกมันว่า optic nerve นะคะ เส้นประสาท optic nerve เนี่ยก็จะส่งไปที่สมอง สมองก็จะทำการแปลภาพนั้นให้เป็นวัตถุขึ้นมา ทำให้เรามองเห็นสรุปง่ายๆ คือ แสงไปตกกระทบกับวัตถุที่เรามองเห็น หลังจากนั้นแสงก็ไปตกกระทบเข้ามาที่ตาเราผ่านเลนนะคะ แล้วไปเกิดภาพบนเรตินา ที่อยู่ด้านหลังลูกตานะคะ แล้วก็ส่งข้อมูลเนี่ยผ่านเส้นประสาทที่เรียกว่า optic nerve เนี่ยไปสู่สมอง สมองก็จะมีการแปลภาพเป็นวัตถุนั้นให้เราสามารถมองเห็นได้ อันนี้คือหลักการของการมองเห็นนะคะ ต่อไปแสงมาจากไหนล่ะ แสงมาจากไหนนะคะ แสงเขาบอกว่ามันเป็นพลังงานชนิดหนึ่งนะคะ มีลักษณะเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า โดยแสงที่มนุษย์สามารถมองเห็นได้ สามารถมองเห็นได้เนี่ยก็คือมีความยาวคลื่นอยู่ในช่วง สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อย นาโนเมตรนะคะ ซึ่งแหล่งกำเนิดแสงที่สำคัญที่สุดในโลกเลยก็คือดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะ ซึ่ง แสงเนี่ยมันมาจากสองแหล่งกำเนิดด้วยกันนะคะ แหล่งกำเนิดของแสงมีอยู่สองแหล่งกำเนิดก็คือหนึ่งแหล่งกำเนิดแสงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ได้แก่พวกแสงจากหิ่งห้อยต่างๆที่เราสามารถมองเห็นได้ในตอนกลางคืนนะคะ แสงจากฟ้าผ่าฟ้าร้องฟ้าแลบอะไรก็แล้วแต่นะคะ และก็สำคัญที่สุดก็คือแสงจากดวงอาทิตย์นะคะ ต่อไปอันที่สองก็คือแสงแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นเองนะคะ ได้แก่พวกตะเกียงต่างๆนะคะ พลุไฟ ไฟฟ้าหลอดไฟฟ้านะคะ ไฟฉายต่างๆนะคะ อันนี้คือแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์เนี่ยสร้างขึ้นมาเองนะคะอ่ะทีนี้เรารู้แล้วว่าแสงมาจากไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วตัวกลางของแสงมีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วแสงจะเดินทางเป็นเส้นตรงนะคะนักเรียน แสงเดินทางเป็นเส้นตรงนะคะ เวลาที่มันเดินทางผ่านไปเนี่ยมันก็จะผ่านสิ่งของต่างๆมากมายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเวลาที่แสงเดินทางเป็นเส้นตรงเนี่ยมันมีการเลี้ยวเบนไหมหรือว่ามันตรงไปแล้วถ้ามันไม่สามารถทะลุผ่านสิ่งของนั้นได้ มันจะสะท้อนกลับมาหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะอ่ะ ตัวกลางของแสงนะคะเขาบอกว่า แสงเดินทางเป็นเส้นตรงเมื่อกี้คุณครูบอกแล้วใช่ไหมคะจากแหล่งกำเนิดแสงไม่ว่าจะเป็นแสงอาทิตย์นะคะหลอดไฟตะเกียงอะไรก็ตามแสงเดินทางเป็นเส้นตรงโดยเคลื่อนที่ผ่านสิ่งต่างๆก่อนที่จะถึงตาเรานะคะสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเราเอามากั้นแสงนะคะแล้วแสงสามารถเดินทางผ่านได้เราจะเรียกมันว่าตัวกลางของแสงแสงผ่านได้เรียกตัวกลางของแสงแต่ถ้านำสิ่งนั้นมากั้นแล้ว แสงเดินทางผ่านไม่ได้เราเรียกมันว่าวัตถุทึบแสงนะคะซึ่งตัวกลางของแสงมีสามอย่างที่คุณครูบอกเมื่อกี้นะคะก็คือ ตัวกลางโปร่งใสสองตัวกลางโปร่งแสงและสามวัตถุทึบแสงซึ่งตัวกลางของแสงเหล่านี้เนี่ยทั้งสามชนิดนี้นะคะ มีการยอมให้แสงผ่านได้แตกต่างกันและมนุษย์สามารถมองเห็นสิ่งที่อยู่หลังวัตถุหรือหลังตัวกลางนี้ได้แตกต่างกันเดี๋ยวเรามาดูว่าแต่ละตัวกลางเนี่ยมันมีลักษณะแตกต่างกันอย่างไรนะคะอ่ะมาดูอันแรกเลยตัวกลางโปร่งใสนะคะตัวกลางโปร่งใสก็คือวัตถุที่เมื่อเรานำมากั้นแสงแล้วทำให้มองเห็นสิ่งต่างๆหลังวัตถุนั้นได้ชัดเจนนะคะแสดงว่ามันสามารถยอมให้แสงเนี่ยผ่านได้มากหรืออาจจะผ่านได้ทั้งหมดเลยด้วยซ้ำนะคะมาดูรูปนี้นะคะนักเรียน รูปนี้เป็นรูปที่แหล่งกำเนิดแสงก็คือไฟฉายนั่นเองนะคะซึ่ง เขาเอาวัตถุหนึ่งวัตถุหนึ่งเหมือนกันนะมากั้นนะคะวัตถุนี้เนี่ยเขาเรียกมันว่าตัวกลางโปร่งใสนักเรียนสังเกตว่าเวลาที่แสงเดินทางไปและผ่านตัวกลางโปร่งใสตัวนี้แสงผ่านได้ทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นเวลาที่เรามองเห็นวัตถุหลังตัวกลางที่เป็นตัวกลางโปร่งใสนี้เราจะสามารถมองเห็นวัตถุได้ชัดเจนเช่นเรามอง วิวนอกหน้าต่างที่เป็นกระจกใสนะคะเรามอง ธรรมชาติต่างๆผ่านอากาศที่มันอยู่รอบๆตัวเรานะคะหรือบางทีเราอาจจะมอง หนังสือหน้าปกผ่านแผ่นใสที่เราหุ้มไว้นะคะ อันนี้คือตัวกลางโปร่งใสก็คือมันสามารถเห็นวัตถุหลังตัวกลางนั้นได้ชัดเจน เพราะมันยอมให้แสงผ่านได้ทั้งหมดนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของตัวกลางโปร่งใสกันว่าเป็นยังไง อันแรกเลยกระจกใสนะคะ สามารถมองเห็นตัวกลางได้ชัดเจนในรูปบอกอยู่แล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อไปอากาศนะคะ อากาศเราสามารถมองเห็นสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราเลยเนี่ยชัดเจน เรามองหน้าเพื่อน เรามองหน้าพ่อแม่ เราเห็นหน้าพ่อแม่ เห็นหน้าเพื่อนชัดเจน แต่แสงมีการผ่านอากาศมาก่อน เพราะฉะนั้นตัวกลางอากาศจึงเป็นตัวกลางโปร่งใสนะคะ ต่อไปน้ำใสเน้นนะคะ น้ำใสไม่ใช่น้ำขุ่นนะคะ น้ำใสสมมุติเวลาเราไปที่สระว่ายน้ำเราใส่แว่นตากันน้ำใช่ไหมคะ เราดำน้ำลงไป เราสามารถที่จะมองเห็นสิ่งต่างๆใต้น้ำได้นะคะ เพราะเพราะน้ำมันคือตัวกลางโปร่งใสนั่นเองนะคะ สามารถมองเห็นวัตถุได้ชัดเจน มันยอมให้แสงผ่านได้ทั้งหมด อันนี้คือตัวกลางโปร่งใส นอกจากกระจกใสอากาศน้ำใสแล้วนะคะ ก็ยังมีตัวกลางโปร่งใสอีกหลายประเภท เช่น แผ่นใสก็ได้นะคะ แว่นตาของเรานะคะ อะไรที่มันเป็นใสๆที่เราสามารถมองเห็นวัตถุที่อยู่ด้านหลังได้ชัดเจน อันนั้นคือตัวกลางโปร่งใสนะคะ ต่อไปตัวกลางโปร่งแสงนะคะ ตัวกลางโปร่งแสงคล้ายกับตัวกลางโปร่งใสแต่มีความแตกต่างกันนิดเดียวนะคะ ก็คือเมื่อเรานำวัตถุที่เป็นตัวกลางโปร่งแสงเนี่ยมากั้นแสงแล้วทำให้มองเห็นสิ่งต่าง มันจะทำให้มองเห็นสิ่งต่างๆเนี่ยหลังวัตถุนั้นเนี่ยไม่ชัดเจน แสดงว่ามันยอมให้แสงผ่านได้นะ แต่ผ่านได้ไม่ทั้งหมดเหมือนกับตัวกลางโปร่งใส ยอมให้แสงผ่านได้แค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ ยอมให้แสงผ่านได้แค่บางส่วนเท่านั้น นักเรียนลองมาดูรูปนี้ก่อนนะคะ แหล่งกำเนิดแสงคือไฟฉายนะคะ ไฟฉายสะท้อนออกไปปุ๊บผ่านตัวกลางโปร่งแสง มีการสะท้อนมีการผ่านออกมาได้บ้างนะคะ คือตัวนี้ แต่มันก็มีตัวที่สะท้อนกลับไปด้วยเห็นไหมคะ สะท้อนกลับไปด้วย เพราะมันยอมให้แสงผ่านได้ แต่ยอมให้แสงผ่านได้แค่บางส่วนเท่านั้น ในเมื่อมันยอมให้แสงผ่านได้บางส่วนเนี่ยนะคะ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยมองเห็นวัตถุหลังตัวกลางนั้นไม่ชัดเจน และที่สำคัญมันเกิดเงามัวๆด้วยนะคะ ไม่ได้เงาเยอะนะคะ เงานิดเดียวนะคะ มัวๆแค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า ตัวอย่างของวัตถุที่เป็นตัวกลางโปร่งแสงมีอะไรบ้าง อันแรกเลยถุงพลาสติกสีนะคะ ถุงที่เราซื้อตามเซเว่นนะคะ ที่มีสีสันต่างๆ อะไรพวกนี้นะคะ มันสามารถมองเห็นถุงวัตถุที่อยู่ในถุงเนี่ยไม่ชัดเจนอยู่แล้วนะคะ มันก็เลยเรียกมันว่าเป็นตัวกลางโปร่งแสง ต่อไป หมอกนะคะ บ้านเรามีหมอกเยอะมากนะคะ สังขบุรีหมอกเยอะมาก มีหมอกเราก็สามารถมองเห็นได้แหละ แต่มองเห็นข้างหน้าได้ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ เพราะมันยอมให้แสงผ่านได้ แต่ผ่านได้ไม่ทั้งหมดนั่นเอง ต่อไป ควันนะคะ เวลาที่เราจุดไฟนะคะ แล้วมันมีควันเนี่ย เรามองเห็นวัตถุหลังควันนะคะ แต่ว่ามันมองเห็นไม่ชัดเจนอย่างในรูปเห็นหรือเปล่าคะ เรามองเห็นต้นไม้แต่มองเห็นได้ไม่ชัดเจน อันนี้คือมันไม่ยอมให้แสงผ่านได้ทั้งหมดนะคะ ให้ผ่านได้แค่บางส่วน เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามองตัวกลาง มองวัตถุที่อยู่หลังตัวกลางโปร่งแสงเนี่ย มันก็เลยทำให้เรามองเห็นได้แต่ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ ตัวอย่างของตัวกลางโปร่งแสงยังมีอีกเช่น กระจกฝ้านะคะ กระดาษขุ่น กระดาษแก้วสีนะคะ กระดาษไขที่เราเอามาทำขนมนะคะ ขวดสีชา โอ้โห เยอะแยะมากมายนะคะ อันนี้คือตัวกลางโปร่งแสงนะคะ หรือแม้กระทั่งน้ำขุ่นก็เป็นตัวกลางโปร่งแสงเหมือนกันนะคะ น้ำที่มีการผสมดินอะไรพวกนี้ที่เป็นขุ่นๆ เวลาเราลืมตาใต้น้ำที่มันเป็นน้ำขุ่นเนี่ย เรามองเห็นอะไรไม่ชัดเจนนะคะะมาดูในเรื่องของวัตถุทึบแสงกันบ้างนะคะ วัตถุทึบแสงเป็นตัวกลางสุดท้ายนะคะ วัตถุทึบแสงเนี่ยเวลาที่เรานำมากั้นแสงแล้วเนี่ย มันทำให้เราไม่สามารถมองเห็นที่อยู่ มองสิ่งต่างๆที่อยู่หลังตัวกลางเนี่ยได้ชัด มองเห็นไม่ชัดเลยนะคะ ก็คือมองไม่เห็นเลยนั่นแหละนะคะ แสดงว่าในเมื่อมันไม่ให้เราเห็นเลย ก็แสดงว่ามันไม่ยอมให้แสงเนี่ยผ่านได้เลยแม้แต่นิดเดียว เราก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะมองเห็นวัตถุที่อยู่หลังตัวกลางนั้นได้ นักเรียนดูรูปนี้นะคะ นักเรียนดูรูปนี้ให้ดีนะคะ เวลาที่เราส่องไฟฉายไปไปกระทบกับวัตถุทึบแสงแล้วเนี่ย ปรากฏว่าแสงที่ไปตกกระทบเนี่ยมันตกกระทบทั้งหมดเลยนะคะ ไม่มีการทะลุไปได้เลยนะคะ เพราะมันคือมันไม่ยอมให้แสงผ่านนั่นแหละนะคะ มันก็เลยไม่สามารถที่จะมองเห็นวัตถุหลังตัวกลางได้ชัดเจนมองเห็นไม่มองเห็นมองไม่เห็นวัตถุหลังตัวกลางเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ วัตถุทึบแสงเป็นตัวที่ทำให้เกิดเงาได้ชัดเจนที่สุดนะคะ เป็นตัวที่ทำให้เกิดเงาได้ชัดเจนที่สุดนะคะ ซึ่งตัวอย่างของวัตถุทึบแสงได้แก่กระจกเงานะคะบางคนบอกว่าเอ๊ะกระจกมันใสทำไมถึงเป็นตัววัตถุทึบแสงล่ะ เพราะมันไม่ได้มองเห็นข้างหลังเห็นไหมคะ มันสะท้อนหน้าเราออกมาเห็นไหมคะ อ่ะ ต่อไปกล่องกระดาษหรือกระดาษต่างๆนะคะ พวกนี้คือวัตถุทึบแสงทั้งหมดนะคะ ผนังบ้านของเราที่ทำมาจากซีเมนต์ทำมาจากไม้ไผ่อะไรก็แล้วแต่นะคะ อันนี้คือวัตถุทึบแสง แม้กระทั่งเสื้อผ้าของเรานะคะ ตุ๊กตา บ้าน ตู้เสื้อผ้า ทุกอย่างนะคะ เป็นวัตถุทึบแสงหมดเลยนะคะ เกือบทุกอย่างวัตถุทึบแสงเนี่ยเป็น จำให้ดีนะคะว่าวัตถุทึบแสงเป็น วัตถุที่ทำให้เกิดเงา หรือตัวกลางที่ทำให้เกิดเงานั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เราเรียนรู้ในเรื่องของตัวกลางเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้จะให้ทำแบบฝึกหัดสองหน้าด้วยกันได้แก่หน้าที่เจ็ดสิบสองกับหน้าที่เจ็ดสิบหกนะคะ ง่ายนิดเดียวนะคะ นักเรียนเดี๋ยวเรามาดูว่าทำยังไงเดี๋ยวครูทำให้เป็นตัวอย่างนะคะ หน้าเจ็ดสิบสองก่อนเขาบอกว่าให้นักเรียนสังเกตภาพแล้วตอบคำถามเขามีมาให้องค์ดินถังขยะขวดพลาสติกขุ่นน้ำดื่มถุงกระดาษขวดพลาสติกใส และช่องสี่เหลี่ยมข้างล่างเขาให้เราเติมว่าวัตถุโปร่งใสได้แก่หมายเลขอะไรบ้าง วัตถุโปร่งแสงได้แก่หมายเลขอะไรบ้างนะคะ และวัตถุทึบแสงได้แก่หมายเลขอะไรบ้างนะคะ นักเรียนก็เอาหมายเลขมาใส่ เช่น โอ่งดิน หมายเลขหนึ่งนักเรียนคิดว่าโอ่งดินเนี่ยเป็นตัวกลางอะไรนะคะ ครูก็เดาไปเลย เรียนแล้วใช่ไหมคะหนึ่งเลยใส่ไปเลยตัวกลางทึบแสงใส่ไปเลยนะคะ หมายเลขหนึ่งแบบนี้ปึ๊บ อ่าแล้วก็ข้ออื่นอีกหกข้ออีกห้าข้อเนี่ยนักเรียนก็เอามาเติมเองให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปหน้าที่เจ็ดสิบหกนะคะ หน้าที่เจ็ดสิบหกเขามีคำถามให้เราทั้งหมดสี่ข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งตัวกลางของแสงและวัตถุทึบแสงต่างกันอย่างไร เมื่อกี้คุณครูบอกไปต้นคลิปแล้วว่า ตัวกลางของแสงยอมให้แสงผ่านได้ ส่วนวัตถุทึบแสงยอมให้แสงผ่านได้ไหมนะคะ ไปดูเอาที่ต้นคลิปนะคะสองกระดาษลอกลายจัดเป็นตัวกลางชนิดใด เพราะเหตุใด กระดาษลอกลายนะคะ นักเรียน มันมีหลักการทำงานก็คือ มันจะเป็นกระดาษขุ่นๆนะคะ เอาไปวางทาบที่ลายที่เราต้องการจะลอก และใช้ปากกาตามไป นักเรียนคิดว่ามันเป็นกระดาษขุ่นอะนะคะ แล้วมันสามารถที่จะเห็น ลายที่เราได้เนี่ย นักเรียนคิดว่ามันเป็นตัวกลางอะไรนะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ สังเกตภาพแล้วตอบว่าภาพใดเป็นตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งแสง และวัตถุทึบแสง สมมติอันแรกเลยขวดสีชา เป็นตัวกลางโปร่งแสง ครูก็เขียนไปเลย ตัวกลางโปร่งแสงนะคะลายมือสวยมากนะคะอ่ะตอบอ่ะก็นักเรียนก็ตอบต่อไปนะคะ อันที่สี่นะคะ หากนักเรียนต้องการเลือกใช้วัสดุทำหน้าต่างของบ้านนะคะ เพื่อช่วยให้มีแสงสว่างในบ้าน นักเรียนจะเลือกใช้วัสดุชนิดใด ระหว่างกระจกใสกับกระจกฝ้านะคะ ระหว่างกระจกใสกับกระจกฝ้านะคะ และเพราะอะไรให้ตอบด้วย อันนี้ใครจะตอบกระจกใสก็ได้ ใครจะตอบกระจกฝ้าก็ได้ แต่ต้องให้เหตุผลคุณครูด้วยนะคะ อ่ะโอเคนะคะ วันนี้ก็เรียบร้อยในเรื่องของตัวกลางของแสงนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราจะมาเรียนในเรื่องของตัวกลางของแสงอีกครั้งหนึ่งแต่เดี๋ยวคุณครูจะให้ประยุกต์ให้นักเรียนสร้างบ้านนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันสัปดาห์หน้านะคะ โอเคสำหรับวันนี้ให้นักเรียนทำการบ้านนะคะทำงานที่คุณครูให้ส่งใต้คอมเมนต์ให้เรียบร้อยนะคะ และใครที่ยังไม่ได้ทำงานที่ผ่านมานะคะ ให้ตามทำให้เรียบร้อยคุณครูจะมีการเก็บคะแนนย้อนหลังให้ด้วยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ